สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ขอขอบพระคุณ ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาดูพื้นดวงกันก่อนนะคะว่าพลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ลัคนากันบ้างนะคะ ไพ่คุณได้ไพ่ The Fool แปลว่าชิวๆ ชิวๆ ความสบายนะคะความแบบไม่ได้ยึดติดกับอะไรแล้วการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย และอาจจะฉีกแนวเดิมๆด้วย ไพ่ขยายด้วยหนึ่งไม้นะคะ แล้วก็ ไพ่ราชินีดาบ ความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก นะคะ ไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าแคร์ใครอ่ะอ่ารู้แต่ว่าฉันรักตัวฉันก็พอเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ อัศวินถ้วย อืม สี่ไม้เท้า พลังงานของความมั่นคงนะคะ พลังงานแห่ง พอคุณเป็นอย่างนี้คุณมีเสน่ห์มากนะ ไม่ว่าจะ เพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่นะ เอ่อ เอ็นดูคุณเป็นพิเศษอะ เพราะความแบบเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเองนี่แหละนะ มันทำให้คุณ เป็นที่รักใคร่ของคนอื่น และสำคัญคุณก็เป็นคนมีความรับผิดชอบนะ มีความรับผิดชอบ ทำอะไรทำจริง มีความมุ่งมั่นสูงนะคะ พลังงานคุณดีมากเลยค่ะ ชาวกัน หกไม้เท้าไพ่วิกตอรี่อยู่ตำแหน่งสรุปเลย อืม ดี ดีเด่นแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะ เด่นมากที่สุดก็น่าจะแปลเรื่องงานนะคะ อาจารย์มองประมาณนั้นนะ ชาวราศีกันย์บางท่านมีเกณฑ์ที่จะไปทำงานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอยู่ไหมนะ คุณจะได้ไปอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะได้เดินทางไกลนะคะ ไพ่ชาริออตอยู่ตำแหน่งปัญหา อาจจะเดินทางไปหาคนรักไหมเนี่ย สี่ไม้เท้าใครบางคนรอคุณอยู่ เขาอาจจะแบบเชิญคุณนะ อาจจะเหมือน อยากใช้ชีวิตกับคุณนั่นแหละนะคะ เขายื่นถ้วยยื่นความรักให้คุณแล้วอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากผูกพัน เขาอยากให้คุณเดินทางไปหาเขาก็ได้นะคะ หรือมุมกลับเขาก็ อาจจะเดินทางมาหาคุณก็ได้ ถ้าเขาเคลียร์เวลาเขาได้นะ มันก็จะแปลอย่างนั้นได้ด้วย ถ้าเป็นเรื่องของความรัก คนนี้ยื่นถ้วยให้คุณแล้วนะ ถ้าเขาเคยมีใครมาก่อน เขาสลัดทิ้งหมด เขาเลือกคุณคนเดียวเท่านั้น ดีมากเลยค่ะความรักจะขึ้นแบบนี้เลยถ้าเป็นเรื่องงานก็เหมือนกันมันก็ยังแปลว่าชาวราศีกันเนี่ยมีการเริ่มอะไรใหม่ๆอาจจะแปลว่าเอองานประจำหรือเอ่องานในองค์กรเดิมทำแต่คุณมีเริ่มอะไรใหม่ๆคืออาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวของคุณหรืองานพิเศษนะอาจารย์มองงั้นเป็นงานพิเศษงานอะไรที่คุณเน้นในเรื่องของความมั่นคงระยะยาวเน้นในเรื่องของการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยคุณยังหาแบบอะไรทำเพิ่มมีไอเดียมากเลยค่ะอัศวินถ้วยที่จะทำความสำเร็จให้กับตัวเองให้ ให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับและคุณก็ทำได้เพราะมันคือวิกตอรี่หกไม้เท้าไงนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณทำจริงนะใจคุณเป็นห้าดาบเนี่ยคือทำอะไรจริงจังมากทุ่มเทมากอะไรประมาณนี้นะคะมันจึงสื่อถึงความสำเร็จเนี่ยมาจากความ ความที่เราเป็นคนที่กล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำไม่ได้ หงอให้ใครอ่ะอาจารย์ถึงบอกคุณไม่หงอให้ใครแล้วนะคุณ แก่งคุณเก่งมากๆนะคะชาวราศีกันย์นี่คือ ปักเนี้ยคุณจะเป็นอย่างนี้โดดเด่นแบบนี้เลยนะอย่าลืมชาวราศีกันย์ก็อยู่ภพอริของดวงเมืองดวงโลกก็จะเป็นคนที่ ปากกับใจตรงกันนะดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวชาวราศีกันย์ก็จะเป็นคนที่ปากนะ ปากบากแบบเขาเรียกว่าปากตรงปากแรงอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์คุณกลับกล้าที่จะแสดงออกอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้เนี่ยอืมมันก็จะออกในรูปแบบนั้นแหละ นะโอเคเรามาเจาะเรื่องของความรักกันอีกครั้งค่ะ อ่ะความรักอาจารย์จะใช้ไพ่โรแมนติกทารอตนะ ขอดูพลังงานของชาวราศีกันย์ คนมีคู่คนที่มีประเด็นปัญหานี่แหละ นะเพราะไพ่เนี่ยจะช่วยเหมือนกับที่อาจารย์มาอ่านไพ่ความรักเนี่ยเพราะคนมีปัญหาความรักมากนะคะถ้าคนเราล้มเหลวในเรื่องของความรักหรืออยู่ในช่วงที่มันมันเศร้ามันเสียใจมากๆเนี่ย ก็ไม่กล้าคุยกับใครสิ่งที่กล้าคุยก็กับหมอดูนี่แหละ <laughs> นะคะก็จะเป็นเหมือนกับกำลังใจให้นะคะโอเค เรามาดูพลังงานของ ชาวราศีกันย์บ้างเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ การพักเบรกล่ะคะไพ่อย่างนี้นะ อ่า จูงม้ามาดื่มน้ำละอืม การพักเบรกและการที่จะต้องนัดเจอกับใครบางคนนะ มีใครบางคนจะเดินทางมาหาคุณนะนี่จริงๆด้วย อืมเขารู้สึกผิดเนี่ยเนี่ยไพ่ใบเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาผิดกับคุณมากเขาได้ตัดสินใจที่มัน ผิดพลาดไปอ่ะ และตอนนี้เขาจะแบบอู้วิ่งตัวแบบตัวปิวก็ได้หมวกปิวอ่ะ รีบมากเออนะรีบมาหาคุณนะกลัวไม่ทันเวลานัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามที่จะต้อง เหมือนกับถึงแม้มันจะล้าก็อาจจะพักเบรกนิดนึงนะคะไปต่อเลยก็คือจะต้องพยายามที่จะมาปรับความเข้าใจกับคุณเนี่ยกระโดดลงจากรถไฟแล้วเจอเจอกันไม่ไม่รู้นัดเจอ ที่สถานีไหนดีอะ <laughs> นะคะไม่รู้เจอที่ไหนก็ได้ที่นัดเจอกันนั่นแหละพลังงานบอกว่าคนคนนี้จะเข้ามาสารภาพบอกความรักกับคุณแล้วก็ขอโทษบอกเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณกับเขามีปัญหามี อะไรที่มันพลิกพลิกผันในดวงนะคะแปดดาบเนี่ยนะคะเขาก็จะเข้ามาแบบนี้ทีนี้อาจารย์ขอดู ความรู้สึกและจิตใจของชาวกันนะคะอันนี้มันเป็นพลังงานบอกขึ้นมาแบบนี้นะ โอเค ความรู้สึกและจิตใจของชาวกันนะตอนนี้คุณคิดและรู้สึกอย่างไรทีนี้ขอพลังงานคุณนะ คุณเหรอ คุณเป็นราชินีถ้วยแล้วคุณชิวๆแล้วอ่ะเออนะคะคุณชิวๆแล้วก็เป็นไพ่ เหมือนกับมีภาพคนถือดอกไม้เนาะอาจจะแปลว่ามีใครบางคนเนี่ย กำลังจะมาหาคุณเนาะแต่ว่าคุณก็มั่นคงกับตัวคุณเองแล้วนะคะคุณน่าจะสนุกสนานกับเรื่องของการงานอะไรก็ตามถ้าเขาเข้ามาอาจารย์ว่าคุณก็ไม่ได้ปฏิเสธอืมไพ่หวือหวาขึ้นมาอีกใบละ เอ็มเพสนะคะแต่คุณขอแค่ต้องชัดเจน ต้องให้ความสำคัญกับคุณอ่านะคะราชินีถ้วยหรือ Empress อ่ะ คุณจะต้องเป็น เป็นคนเดียวเท่านั้นอะไรประมาณนี้ ไม่มี อ่าหนึ่งสองสามไม่มีสามเศร้าอะไรประมาณนี้เลยนะคะคือคุณก็จะให้แบบ โอกาสเขาแต่มันมีเงื่อนไขอาจารย์มองงั้นนะมันมีเงื่อนไข ว่า Empress เนี่ยคุณจะต้องได้รับความสำคัญจริงๆและเปิดตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคุณถึงจะไปต่อกับเขาแต่คนนี้ก็ลูกตื้อค่ะ ตื้อเก่งคุยเก่งอืมหวานล้อมเก่งนะ เนี่ยถือดอกไม้ช่อโตๆเข้ามาในบ้านคุณแล้วมาคุยกับคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามารุกแบบนี้อาจารย์ก็เลยมองว่าราชินีถ้วยคุณก็อ่อนไหวอยู่ คุณก็ยังให้โอกาสเขาอยู่ในการที่จะแบบ อ่าดูใจกันไปอีกสักระยะอะไรประมาณนี้นะคะโอเคขอดูเขาบ้างฝั่งคนนั้นของชาวราศีกัน ตัวเขาแหละตัวเขาเป็นยังไงนะคะตัวเขา เขาพยายามมากเลยเนี่ยเห็นไหมกำลังค้นหาหนังสือมันคือความพยายาม ค้นใจคุณค้นหาความลับค้นความรู้สึกคุณให้เจอแหละเออเขาพยายามทุกวิถีทางนะแอบส่องแอบมองเนี่ยอ่านี่เห็นไหมภาพผู้ชายคนนี้กำลังแอบมองผู้หญิงคนนี้อยู่นะ เขาจะต้องพยายามที่จะทำให้คุณเนี่ยกลับมารักเขาเห็นอกเห็นใจเขาเป็นภาพผู้ชายกำลังสเก็ตภาพผู้หญิงเนาะก็คือการวาดภาพสมัยโบราณก็จะมี เอ่อเหมือนกับ คือมันเป็นไพ่ต่างประเทศนะนะคะเมืองไทยเราก็มีเนาะการเดินเล่นสวนสาธารณะแล้วก็อาจจะมีมุมที่แบบ relax ผ่อนคลายอะไรเนี่ยวาดภาพอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะเนี่ยเขาจะ take care คุณมากนะ มีการผูกโบอ่าคุณแต่งตัวเสร็จนะผูกโบไม่ต้องผูกด้านหลังหรือรูดซิปเสื้อที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาจะทำให้ทุกอย่างคือแบบ ทำให้คุณแบบเห็นถึงความเขาเรียกว่าไม่ว่าจะอาจจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆการ support ความรู้สึกอ่ะมันทำให้คุณ เขาเรียกอินกับเขาที่เขาเข้ามาแบบนี้ได้เลยอ่ะนะเขาพยายามมากเลยเห็นไหมแถมเขายังบอกว่า นี่เขาจริงจังนะนะคะไพ่พระสังฆราชเขาจะบอกเลย ครั้งนี้ผมจริงจังนะ ผมไม่ได้เล่นๆนะอะไรประมาณเนี้ยเออนะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็มุมกลับนะผู้หญิงเขาจะบอกคุณแหละว่าครั้งนี้เขาเลือกคุณแล้วจริงๆนะอะไรประมาณเนี้ยนะนี่ก็คือความรู้สึกที่เขา เขาจะมีต่อต่อคุณที่อาจารย์ อ่านถ่ายทอดผ่านไพ่ให้คุณฟังนะคะโอเคแล้วจะยังไงต่อว่า เหตุการณ์หรืออนาคต ความสัมพันธ์ของคุณจะไปต่อกันยังไงนะจะมีความสุขกันมากแค่ไหน อืมจริงๆมีความสุขจริงๆเนี่ยถ้าเป็นความรักระหว่างชายกับชายหญิงหญิงกับหญิงหรือชายหญิงก็ได้ทั้งนั้นนะคะมันเป็นการ การ support การดูแลกันแบบให้ความสุขเนี่ย สองใบเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะคือการดูแลกันเอาใจใส่แม้กระทั่งการ อ่าใส่เสื้อผ้าว่าจะต้องรูดซิปจะทำอะไรเนี่ยติดกระดุม คือทำให้หมดเลยเนี่ยอืมนะคะแล้วนี่ก็ยิ่ง ดูภาพนี้ดิให้ผู้หญิงขี่คอวิ่ง ตามลำธารมันก็วิ่งยากพอสมควรแต่ แต่เขาก็มีความสุขที่ที่จะ แบกคุณไว้บนหลังเพราะฉะนั้นมันก็แปลว่าอนาคตเนี่ยคนนี้เขาเขาบอกเลยว่า ถ้าไม่มีคุณนะเหมือนโลกทั้งใบเนี่ยมัน มันมันมืดอะนะแต่ตอนนี้อะไรมันก็สดใสอะไรมันก็คือมีความสุขไปหมดที่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะเขาก็จะบอกอย่างนี้แล้วเขาก็จะประกาศเปิดตัวคุณเลยนะไพ่ judgment คือการ เป่าประกาศอืม ผมเลือกคุณฉันเลือกคุณก็ว่าไปนะคะ แน่นอนเด็ดขาดนะตัดสินใจแล้วเลือกคุณเท่านั้นนะคะอะไรที่เคยมีเป็นปัญหาเป็นประเด็น จะไม่มีอีกต่อไปนะจะไม่มีอันนี้คือการเริ่มต้นใหม่ที่สมบูรณ์แบบที่มีความสุขที่จะเสิร์ฟความรักที่จะดูแล support ไม่ให้อะไรมี ขาดตกบกพร่อง <laughs> อาจารย์มองอย่างนี้เลยนะเขาทำอย่างนี้แบบคุณคาดไม่ถึงว่า จะพูดยังไงถ้าพูดว่าดูแลคุณตั้งแต่ ตั้งแต่เท้าจรดศีรษะดูแลให้แบบ เหมือนดูแลแบบอืมเว่อร์เวอร์เลยอ่ะอาจารย์มองงั้นเลยนะ เป็นประมาณนั้นโอเคมาดูถ่ายทอดความรักผ่าน ไพ่ Romance Angel บ้าง ความรู้สึกของเขาจะถ่ายทอดออกมาว่ายังไง ที่มีต่อคุณมากมายขนาดไหนแต่แค่ไพ่ Romantic Tarot อาจารย์ก็ว่าแบบ มีความสุขมากๆแล้วแหละแต่ขอจากโรแมนติก เอ่อไพ่ Romance Angel ด้วยเนาะ เขาอะอยากจะบอกว่ายังไงเขาบอก เขาบอกเลยว่าถ้าคุณอยากรู้ตัวตนผมมากขึ้นหรือฉันมากขึ้น ถามเพื่อนผมก็ได้ถามเพื่อนฉันถามคนใกล้ตัวถามคนในครอบครัวได้หมดเลยยินดีอะไรประมาณนั้นเลยนะคะเนี่ยนะจริงๆแล้วเขาก็จะบอกว่าจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาเลยนะจากแบบบอกเลยว่าจะอยู่เคียงข้างไปไหนไปด้วยกันเพราะคุณคือ soulmate คือคนที่จักรวาลส่งมาให้อ่ะ นะคือคนที่เขาอาจจะเคยไปขอมาก็ได้นะ นะประมาณนั้นเลยเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาจะ เอ่อเรียนรู้คุณดูแลคุณ ไม่ว่าคุณจะสุขจะทุกข์ยังไงเขาจะไม่ไม่มีวันที่จะทิ้งคุณเวลาคุณมีปัญหาเนี่ยเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ อ่าเขาเรียกว่าก้มหน้าคุกอยู่ที่บนตักผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็ลูบศีรษะเหมือนอ่อนโยนเหมือนให้กำลังใจอาจารย์มองมันเป็นการปลอบขวัญเป็นการให้กำลังใจที่แบบดีมากๆที่เขาจะปฏิบัติต่อคุณเวลาคุณมีปัญหาคุณจะได้ รับกำลังใจไม่ได้แปลว่าซ้ำเติมหรืออะไรคุณเจอปัญหาปุ๊บมีเขาให้กำลังใจให้คำแนะนำดีๆนี่คือสิ่งที่เขาจะให้กับคุณมีพลังงานของความสุขมี passion ของการเติมความรักและมีอะไรที่เป็นสัญญาณอันตรายมีอะไรที่มัน จะเป็นอันตรายกับคุณหรือจะทำให้คุณเสียหายเขาจะเตือนและจะบอกคุณทันที นะคะเขาเหมือนจะคอยสกัดพลังงานที่มัน ไม่ดีอะไรก็ตามเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นด่านหน้าที่จะสกรีนทุกอย่างให้คุณนั่นเองนะคะนี่ก็คือความรู้สึก ผ่านไพ่นะคะของคนคนนี้ของชาวราศีกันนั่นเองนะคะโอเค เรามาต่อด้วยดวง คนโสดนะคะ ดวงคนโสดชาวราศีกันนะคะ ดวงคนโสดชาวราศีกัน เรามาดูพลังงานดวงคนโสดปักนี้นะคะเป็นยังไง พลังงานไพ่ของคุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า เก้าเหรียญ ราชาเหรียญ ห้าถ้วย เก้าถ้วย คนโสดนะคะมันแน่นอนแหละค่ะไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าคุณยัง ยังยึดติดอะไรบางอย่างที่เป็นอดีตที่ทำให้คุณแบบเศร้าอ่ะเนาะเก้าถ้วย ห้าถ้วยนะคะมันมีความเศร้าความเหงาอยู่ลึกๆอยู่เหมือนกันนะคะแต่อาจารย์มองปักเนี้ย สิ่งเหล่านั้นน่ะนะคะมันจบไปแล้วล่ะแล้วคุณกำลังพยายามนะคะไพ่เจ็ดไม้ พยายามที่จะฝ่าด่าน ของความรู้สึกของตัวเองนี่แหละจากความเหงาความรู้สึกโดดเดี่ยวเนี่ยออกไปให้ได้นะคะแล้วก็มีพลังงานของเอ่อราชาเหรียญขึ้นมาก็น่าจะไปสร้างความมั่นคงเก้าเหรียญราชาเหรียญในเรื่องของเงินเรื่องของรายได้มากกว่านะคะคุณจะทำให้คุณมีความเขาเรียกว่าการได้รับการยอมรับนะนะเอ่อในการสร้างตัวตนของตัวเองด้วยนะคุณจะต้องเหมือนกับทำให้คนยอมรับว่าคุณทำได้ไม่ว่าจะเป็นประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะคืออาจารย์มองในชีวิตคนเราอะ ถ้าคนเราจะยอมรับ นะไม่ว่าจะเป็นในเชิงความรักก็ก็ตามเราต้องเข้มแข็งเราต้องมั่นคงในเรื่องของเงินเรื่องของรายได้นะคะถ้าเรามีความมั่นคงตรงจุดนี้ อาจารย์เชื่อว่า ชาวราศีกันย์ต้องรู้ว่าตัวเองจะไม่เป็นภาระของใครไงแล้วก็ จะเลี้ยงตัวเองได้จะแบบมีความสุขอ่ะนี่แหละสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะความรักคุณก็อยากจะเบรกมันไว้สักสักระยะหนึ่งด้วยซ้ำนะคะแล้วจะยังไงต่อนะคะ ไพ่ The Empress นะคะ ไพ่หกดาบ ไพ่แปดเหรียญ ไพ่แปดถ้วย ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะไพ่พลังงาน Empress ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนคุณจะมีความสุขละต่อไปนะคะเพราะว่าคุณไปทุ่มเทกับงานไงการหาเงินก็เหมือนที่อาจารย์บอกแปดเหรียญเนี่ยเก้าเหรียญราชาเหรียญคุณมองว่าความร่ำรวยมันจะตอบโจทย์กับชีวิตคุณอย่างมากต่อไปนี้ความรักจะหาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ คุณมองเลยว่าอืมความรักมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณแล้วอ่ะแปดถ้วยนะคุณได้เดินจากสิ่งเหล่านั้นมาแล้วคุณไม่สนใจแล้วนะคะ Page of Cup มีใครมาก็คุยได้นะแต่ก็ อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะง่ายนะ คือคุณคิดว่าคุณไม่ง่ายแล้วอ่ะใครเข้ามาเนี่ยคุณสกรีนเยอะอย่างแน่นอนนะคะเป็นแบบนั้นเลยนะคะแล้วยังไงอีกอาจารย์ขอเปิดเพิ่มนะ ในแง่ว่าตกลงปักเนี้ย คุณจะเปิดใจกับใครบ้างไหมมีใครที่เข้ามาแล้วเป็น ใครที่คุณชอบบ้างไหมหรือว่าไม่มีหรือว่ายังไงนะคะเป็นไพ่สิบเหรียญขึ้นมาค่ะ น่าจะมีคุยกับใครทางไกลนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะบางท่านหรือคุยกับชาวราศีกรกฎก็ได้ เอ่อ หรือคุยกับชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะอ่านะคะเนี่ยมีคนเข้ามาเลย แต่คุณดูสิคุณก็ยังมีความเพิกเฉย นะอาจารย์มองว่ามีคนเข้ามาเข้ามาสนใจในตัวคุณแต่คุณนั่นแหละก็ยังไม่ได้แปลว่าเปิดใจกับใครเต็มที่แต่ก็คุยนะ อืมก็ไม่ถึงขั้นปิดกั้นเพราะมันยังมีสามเหรียญอยู่แค่คุณระมัดระวังไงไพ่สี่ดาบจะระมัดระวังมากขึ้นคิดมากขึ้นสกรีนมากขึ้นเข้ามาแบบไหนหลอกไหมจริงจังไหมอะไรประมาณนี้มีคนเข้ามาแล้วคุณปลื้มนะ แค่คุณจะยังไม่ได้แสดงออกให้เขารู้ว่าคุณปลื้มเขาหรือชอบเขามันเหมือนกับขอเวลาดูดูไปก่อนเนี่ยประมาณนี้นะในปักนี้สำหรับ คนโสดนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่ชุดนี้นะคะขอแค่ตัดไพ่แค่นั้นนะคะโอเคค่ะตัดไพ่แล้วนะคะ อ่ะคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ ตะลุมบอลกับไพ่ออมสินนะคะเพราะฉะนั้นตะลุมบอลเนี่ยมันก็อาจจะแปลว่า เหมือนกับปัญหาอุปสรรคคุณไม่อยากให้มันเกิดปัญหาวุ่นวายในชีวิตคุณอีกแล้วเพราะฉะนั้นคำว่าออมสินมันจึงแปลว่าการ เอ่อมีความระมัดระวังอะเหมือนเราจะใช้เงินเราก็จะไม่สุรุ่ยสุร่ายถูกไหมตะลุมบอลเนี่ยไม่ใช่เห็นอะไรซื้อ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 แล้วก็ ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคุณจะสกรีนมันมากขึ้นละคุณจะ saving ออมสินคือระมัดระวังคือประหยัดเพราะฉะนั้นถ้าแปลความรักคุณก็ต้องระมัดระวังอ่าตนีทีเหนียวตัวเองก็คือไม่ได้ปล่อยกายปล่อยใจกับใครนั่นเองนั่นแหละสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคนโสดโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมถูกใจฝากแชร์ฝากไลค์ และก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ